สวัสดีค่ะ พบกับ Tathiti Blog อีกแล้วนะคะ วันนี้ตะจะมา พูดถึงอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ตาได้ลองแล้วก็ชอบมากๆ ตัวนี้คือปกติอาหารเสริมที่ตาได้ทานอยู่ก็จะมีไม่กี่ตัวจะมีวิตามินซีแล้วก็ที่ได้เพิ่งมาลองอีกตัวนี้คือคอลลาเจน คอลลาเจนที่ทำไมถึงต้องทาน เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเราก็มีคอลลาเจนเยอะในตัวใช่ไหมทำให้ผิวสดใสเด้งดึงดัง ตอนนี้แล้วก็ อายุก็แก่ไปตามวัย คอลลาเจนในตัวก็จะลดลง แล้วก็ต้องหาอาหารเสริมเพื่อมาเพิ่มความสดใสแข็งแรงกับผิวเราเหมือนเดิม ก็ตัวนี้ที่ตาจะแนะนำก็คือตัวนี้เลย V Flex collacal ตัวนี้เป็นคอลลาเจนผสมแคลเซียม นอกจากผสมแคลเซียมแล้วก็ยังมี วิตามินอื่นๆอยู่ทั้ง Green Tea Extract Acerola Cherry L-Glutathione ที่จะทำให้ผิวขาวก็นุ่มสดใส นอกจากนั้นตัวแคลเซียมก็ทำให้ข้อต่อแข็งแรงมากขึ้นด้วยอ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้ก็คือมี สิบ ซอง ใน หนึ่ง กล่อง กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็รสชาติที่ได้ทานตอนแรกก็คือ มันเป็นรส mixed berry เราทานได้ ทั้งแบบฉีกซองแล้วก็ทานได้เลยสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบรวดเร็วแล้วก็ชอบแบบจี๊ดจี๊ดจ๊าด อันนี้เดี๋ยวต้าจะแกะให้ดูว่า กินจริงๆมันเป็นยังไง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไม่แพงนะ เพราะว่าคอลลาเจน ตัวอื่นก็เป็นพันแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้สิบสองเท่านี้ด้วย แต่นี้เป็นคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียมจากเยอรมัน อันนี้ต้าลองแล้วชอบ อันนี้ ตัวนี้เป็นซองแบบนี้ ซองหนึ่งมีสิบห้ากรัม อุ้ย ตัวนี้แกะนะ แล้วก็ สามารถตักทานได้เลย อืม เปรี้ยวอ่ะ เหมือนอารมณ์แบบมะขามจี๊ดจ๊าดอะ แต่ เป็นรสชาติแบบอร่อย ชอบแบบทานแล้วแบบตื่น หรือว่านี่ผสมกับน้ำ แล้วก็ทานในซอง มีเป็นรสเบอร์รี่ ก็ผสมกันนิดนึง ทานง่ายมากๆ ก็คือเราจะสามารถพกไปทานในทุกที่ วันหนึ่งก็ทานแค่ซองเดียวเท่านั้น ไม่ยากเลย ชิมแป๊บ อืม อ่ะ สำหรับคนที่ต้องการติดต่อ V-Flex จะซื้อยังไงซื้อที่ไหน เอาเข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี V ขีด flex นะจ๊ะ แล้วก็ Instagram กับ Facebook ก็ V-Flex Official ตัวนี้แนะนำเลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคนที่ถามมาในแฟนเพจว่าตอนนี้ใช้อาหารเสริมตัวไหน อยู่ทำไมดูผิวดีอะไรอย่างนี้ ตาแนะนำตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายนี้ตาขอลาไปกับนี่หมดแก้วกัน อร่อยมากไปลองทานกันดู คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วก็พบกัน คลิปหน้า เจอกันค่ะ บ๊ายบาย